ธรรมนิยายเรื่อง ไฟไหนเล่าร้อนเท่าไฟนรก จากบทประพันธ์ของสุทัสสาอ่อนค้อม บทที่สิบ ก่อนออกพรรษาเพียงสามวัน ตาแป๊ะเตี๋ยวก็ถูกฆ่าตายอย่างอเนจอนาถ สันนิษฐานว่าพวกโจรคงรู้ระแคะระคายเรื่องที่แกซ่อนเงินไว้ใต้ดิน จึงพากันมาปล้น คืนนั้นตอนตีสอง ตาแป๊ะตื่นขึ้นปฏิบัติภารกิจดังเช่นเคย ขณะที่แกใช้มีดเล่มยาวแทงคอหมู พวกโจรก็จู่โจมเข้าถึงตัว และบังคับให้แกบอกที่ซ่อนเงิน นอกจากไม่ยอมบอกแล้ว ตาแป๊ะยังพยายามต่อสู้ โดยใช้มีดปลายแหลมแทงโจรคนหนึ่งถึงแก่ความตาย หัวหน้าโจรโกรธจัด สั่งให้ลูกน้องช่วยกันจับแกไว้ แล้วใช้มีดเล่มเดียวกันนั้น แทงคอหอยแกจนทะลุ ก่อนสิ้นใจ ตาแป๊ะส่งเสียงร้องโอดโอยด้วยความเจ็บปวด แวบหนึ่งแกนึกถึงบรรดาหมูที่แกเคยฆ่า และดูเหมือนพวกมันพากันมาส่งเสียงเยาะเย้ยอยู่รอบๆตัวแก ภาพและเสียงเหล่านั้นเพิ่มความเจ็บปวดให้แกเป็นทวีคูณ แกดิ้นทุรนทุรายอยู่พักใหญ่ๆ จึงสิ้นใจ เสียงร้องของตาแปะปลุกชาวบ้านแถบนั้นให้ตื่น และพากันมายังบ้านของแก โดยถือคบใต้เป็นไฟสองทาง พวกโจรพากันหนีไปก่อนที่ชาวบ้านจะมาถึง เมื่อเห็นว่าได้เกิดอะไรขึ้นกับตาแปะ ใครคนหนึ่งจึงออกความเห็นให้ไปตามสมภารตรง อึดใจใหญ่ๆ สมภารหนุ่มก็มาถึง สภาพศพของบิดาทำให้ท่านต้องหลั่งน้ำตามากกว่าครั้งใดๆในชีวิต ไม่มีแก่ใจที่จะตั้งสติกำหนดรู้ถึงความเสียใจ ดังที่สมภารกรอดเคยสอนเอาไว้ รู้ในทันทีว่า กรรมได้ตามสนองบิดาตั้งแต่ในชาตินี้ ท่านหมดโอกาสที่จะเลี้ยงดูบิดาบังเกิดเกล้าให้เป็นสุขดังที่ได้ตั้งใจเอาไว้ ด้วยมาเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเช่นนี้ขึ้นเสียก่อน งานศพของตาแป๊ะถูกจัดขึ้นอย่างดีที่สุด เท่าที่สมภารหนุ่มจะทำให้ผู้บังเกิดเกล้าได้ ท่านคิดว่าจะได้เป็นการทดแทนบุญคุณบิดาเป็นครั้งสุดท้าย การสวดพระอภิธรรมศพในคืนแรกผ่านไปด้วยดี ตะเกียงเจ้าพายุหลายดวงถูกจุดขึ้นจนสว่างไสวไปทั่วทั้งวัด ชาวบ้านมาร่วมฟังสวดกันคับคั่ง ด้วยความเคารพนับถือสมภารตรง นายอำเภอกับลูกสาวก็มาร่วมงานด้วย หลังสวดศพคืนนั้น สมภารหนุ่มใช้เวลาปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานนานกว่าทุกวัน ท่านแผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศลไปให้บิดา ซึ่งท่านเชื่อว่าจะต้องไปเกิดในทุกขติอย่างแน่นอน ตามกรรมที่ได้ทำเอาไว้ ตกคืนที่สองขณะที่พระสี่รูปกำลังจะเริ่มสวด โดยมีสมภารตรงและพระรูปอื่นๆนั่งฟังอยู่แถวหน้า ถัดไปเป็นนายอำเภอกับลูกสาวและพวกชาวบ้าน เสียงกุกกักดังมาจากโลงศพ เป็นเหตุให้พวกคนขวัญอ่อนมองหน้ากันเลิ่กลั่ก เพราะคิดว่าผีตาแป๊ะเดี๋ยวคงสำแดงฤทธิ์ ด้วยเชื่อกันว่าผีตายโหงนั้นดุอย่าบอกใคร เสียงกุกกักดังขึ้นอีก คราวนี้ชัดเจนกว่าครั้งแรก หลายคนลุกขึ้นยืน เตรียมพร้อมที่จะวิ่งหากมีอะไรเกิดขึ้น ลองขึ้นไปดูสิ เผื่อหนูหรือแมวมันตกลงไปในนั้นแล้วขึ้นไม่ได้ สมภารหนุ่มสั่งพระลูกวัดรูปที่นั่งติดกับท่าน พระรูปนั้นทำท่าลังเล เพราะเป็นคนกลัวผี จึงกระซิบรูปที่นั่งถัดจากตนให้ทำแทน พระหนุ่มอีกรูปหนึ่งจึงปีนขึ้นไปยังที่ตั้งโลงศพ ยกฝาโลงออกแล้วมองลงไป ภายใต้แสงสว่างจากตะเกียงเจ้าพายุ ทำให้ท่านมองเห็นว่าผู้ตายกำลังใช้ข้อศอกกระทุ้งฝาโลงด้วยความลำบาก เพราะมือทั้งสองยังอยู่ในท่าประนมไว้วางอก มีผ้าตราสังและด้ายสายสิญจน์มัดไว้อย่างแน่นหนา ลองจับชีพจรดูเห็นยังเต้นอยู่ ทั้งตัวก็ยังอุ่นๆ จึงแกะเทียนสีเหลืองที่ทำเป็นเบ้าปิดลูกตาทั้งสองข้างออก เห็นตาแป๊ะลืมตาโพลง ทำปากขมุบขมิบ จึงตะโกนลงไปว่า คนตายฟื้นแล้ว คนตายฟื้นแล้ว สมภารตรงรีบลุกจากอาสนะปีนขึ้นไปดูบ้าง ครั้นเห็นจริงตามที่พระรูปนั้นบอก จึงสั่งให้คนมาช่วยกันยกโลงลงมาข้างล่าง แล้วจึงช่วยกันหามตาแป๊ะออกมาวางบนเสื่อ แก้มัดผ้าตราสังและด้ายสายสิญจน์ออกจากมือ ตาแป๊ะมีท่าทางอิดโรยและหวาดกลัว กรอกตามองหน้าคนนั้นทีคนนี้ที แล้วมาหยุดนิ่งอยู่ที่ดวงหน้าของพระลูกชาย พยายามจะพูดอะไรด้วย ทว่าไม่มีเสียงเล็ดลอดออกมาจากริมฝีปากซีดเซียวคู่นั้น ใครช่วยไปตามหมอมาหน่อยเร็วเข้านายอำเภอออกคำสั่ง ไม่เห็นท่าทางอ่อนระหยโรยแรงของตาแป๊ะ นางสาวสายทองนั่งสงบเสงี่ยมอยู่ข้างบิดา มิได้แสดงอาการหวาดกลัวเช่นคนอื่นๆ โชคดีที่แพทย์ประจำตำบลก็มาร่วมฟังสวดด้วย เขาขอตัวกลับไปเอาร่วมยาที่บ้าน ซึ่งอยู่หน้าวัด อึดใจหนึ่งก็มาถึง ตรวจหัวใจตาแป๊ะด้วยเครื่องหูฟัง แล้วพูดขึ้นว่า หัวใจเต้นอ่อนมาก เดี๋ยวผมจะฉีดยาบำรุงหัวใจให้หนึ่งเข็ม อาการคงจะดีขึ้น แล้วเขาก็จัดการฉีดยาให้ตาแป๊ะอย่างชำนิชำนาญ นางสาวสายทองลุกขึ้นเดินไปที่โรงครัว ซึ่งอยู่ทางปีกซ้ายของศาลา สักครู่หนึ่งจึงกลับมาพร้อมข้าวต้มร้อนๆ บรรจุอยู่ในชามใบเขื่อง หล่อนใช้ช้อนคนข้าวต้มในชามให้เย็นลง แล้วจึงป้อนใส่ปากตาแป๊ะ ซึ่งฝ่ายนั้นก็กินอย่างหิวโหย